เอาละครับคู่เอกใหญ่นะครับระหว่างเพชรกำนันกับเทพคามินนะครับให้แต่งตัวเรียบร้อยเลยทั้งหมดเลยนะครับ จากเพชรเจริญหนองพอใจนำมาวางที่ห้าพันบาทครับเสือ ด้วยนะครับ
ยกสี่ครับ อ่าตีเข้าไป แทงเล็กเน้น จับล็อกแล้วตีเอาขยบไป แต่ใส่กันเต็มที่ หลุดไม่ได้ครับ โต้หนักๆโต้ จังหวะนี้โอ้โห เอาละเบียดกันอยู่ครับเบียดไปเบียดมา
มวยคู่นี้ก็กองเชียร์เยอะทั้งคู่นะอาจารย์เนาะ
โอ้โห
กองเชียร์แฟนคลับเยอะนะครับ
ต่อ
ครับอาทีดีทั้งคู่เลยนะครับนี่นะครับทั้งแดงทั้งน้ำเงินนะครับ แดงแดงเก้าแสนเล็กลงเก้าแสน
เอา พี่เลี้ยงลงหน่อยพี่เลี้ยงลงหน่อยพี่เลี้ยงลงหน่อย เสียบเข้าไป ยัดเข้าไปอัดเข้าไปเสียบเข้าไปเสียบ เสียบไปเสียบเสียบไป มาโอ้โห เดี๋ยวจะเจอดอก อ้าว
โอ้พี่สองมา
โอ้โห
โอ้
หนักๆเลยแหมเล็กเล็กพริกขี้หนูสุดมันนะครับวันนี้เสียชาติคุณจับจัดมา
ครั้งละหมื่นสี่ร้อยนะครับคู่นี้นะครับ โอ้โห เอามาผ่อนแล้วทั้งคู่นะครับตอนยกยังเสียบกันอยู่เลยนะครับ
หนักๆครับเอาแบบหนักๆกันเลยแหมโอ้ย
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงลงพี่เลี้ยงลงนะครับทั้งคู่ครับ
สุดยอดเลยครับพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงทั้งแดงทั้งน้ำเงินครับ
พี่เลี้ยงลงด้วย
แบงแบงแบงลงแบงแบง เอาพี่เลี้ยงลงให้สุดครับลงให้สุดครับทั้งแดงทั้งน้ำเงินนะครับเออนะครับ ครับ รักษามารยาทเลยนะครับ
ใส่กันไปครับใส่กันไปเลย ใส่กันให้ยับไปเลยครับอ้าว มีอะไรใส่เลยครับยกสุดท้าย ไม่มีเวลาอีกแล้วยกเดียว ยกเดียวให้สุดๆนะครับเอาให้สุดๆไปเลย
โอ้ยปัดไปยกนี้
มีอะไรใส่เลย โอ้โห มีกันทุกท่าครับโอ้โหนี่
โอ้โหห้ายกนะครับนี่ไม่มีลงไปถูกคู่นะครับ
โอ้ ซ้อมมาดีครับซ้อมมาดี
เราไม่ทั้งคู่นะ
ซ้อมมาดีครับ ยอดทองพูนเดินมา เป็นไงรอดัก เข้าเสียบพร้อมกัน ตีพร้อมกันครับเออมาเหน็บมาเหน็บไปมาโอ้โหตีกันทุกท่านะครับ ตีกันทุกท่าเลย
ก็ปลายยกนะครับ
คู่นี้นี่โอ้ ถึงแม้ว่าวันนี้ ใครจะแพ้ใครชนะก็ตามครับมีโอกาสเจอกันใหม่ได้ครับ
เกมไม่มีแล้วครับเกมรู้ว่า
มีโอกาสเจอกันใหม่ได้ ยอดทองพูนเดินกินในรอดักรอตั้งรับอยู่ครับรอใจครับ รอคืน โอ้ หมดแล้วหมดยกแล้ว รอผลคะแนนก่อนครับ จากกรรมการกิติศักดิ์ศรีแก้วรับใบแรกรับใบที่สองครับ แล้วก็รับใบที่สามครับไปไหนครับ ไปทางแดงกฤตนัยก็ยกผลไม้ครับเฉือนเอาชนะไปแบบสนุกเลยครับโอ้